ถ้ำสนามหลวงของพระสงฆ์นี่ มีคณะกรรมการที่เป็นฆราวาสอยู่3คนคือคุณพ่อประดิษฐ์สุทธศรีคุณพ่อประสงค์พิมพ์สิงห์และก็คุณพ่ออย่างบอกพ่อใหญ่จันทร์บ้านนั่นซื้ออย่างของ คุณพ่อวิชิตวโรรส
วิจิตรวโรจน์
นี่นะ3คนเนี่ยของอำเภอพนมไพรจะได้เป็นคณะกรรมการสอบถ้ำสนามหลวงของคณะสงฆ์อำเภอพนมไพรหลังจากที่เบิดชุดนี้แล้วเพิ่นก็บ่มีอีกเลยนะบ่ได้แต่งตั้งอีกเลยเท่านั้น ของท่านรองนะ ของลูกหลานทั้งหมดเลยเนาะของลูกหลานคุณพ่อประดิษฐ์คุณแม่ดวงใจสุทธศรี รวมทั้งหมดเนี่ยมันต่อยอดมาอีก 4,000 บาทนะพี่น้องตบมืออย่างเงี้ยนะพี่น้องตบมืออย่างเงี้ยนะ
สาธุ
ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่999 319,999 บาทพี่น้องฟังง่ายๆ 319,999 บาท 319999เอายาน้ำมันพี่น้องยาน้ำ
กรวดน้ำ
ปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิ
ปะ
จัง
กาเล
ปทันติสปัญญาวทันโย
จะ
เวท vatchara กาเลนะเอนังอติทังกินาเยสัสสะนุโมทันเตปิปุญญาตภาคิโนตัสมาตเต อปฏิวัติสมิงปฏิทาโหติปานินันติ
โตเว
ปตันนานังอา Saccaṃ dhammaṃ vijānataṃ agge buddhe pasannānaṃ dakkhiṇeyye anuttare agge dhamme pasannānaṃ virāgūpasame sukhe agge saṅghe pasannānaṃ puññakkhette anuttare ākāsmiṃ dānaṃ dadataṃ aggappatto manusso vā aggappatto pamodati.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā dānena dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nātho mā.
Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. บุญอันใดที่ผู้ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญอยู่ ณ ขณะนี้ จงสำเร็จแก่วงศาคณาญาติของพวกข้าพเจ้า ขอให้วงศาคณาญาติของพวกข้าพเจ้ามีความสุข แล้วอนุโมทนาบุญนี้ให้แก่พวกข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ สาธุ
ยกต้นเลยนะครับ